สารภาพเลยนะว่าตอนแรกอะที่อยากมาทำไดอารี่อะอยากมาทำ documentary ของตัวเองว่าออกกำลังกายอะไรกินอาหารยังไง ในช่วงที่ผมเริ่มต้นนะ ผมสารภาพเลยว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการรู้สึกว่าอิ่มตัวจากการสอนเรื่องการลดน้ำหนักเรื่องฟิตเนสอะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นคิดว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรสอนแล้วอะเราก็สอนไปเยอะแล้วเฉพาะเรื่องของการคุมอาหารนะที่แบบคนถามผมมาแบบ มีทุกวันอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันก็มีเยอะแล้วนะในช่องเราทำเป็น10คลิป แต่เชื่อไหมพอตอนเนี้ยที่พอทำไดอารี่มาถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะใกล้จะ100 EP แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ย พอผมแบบ ผมไปดูในมุมมองที่แบบผมเป็นคนทั่วไปอ่ะ ผมรู้สึกว่า แม่งยังมีอะไรให้แบบสอนอีกเยอะมากๆอ่ะ คือผมลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้ผมเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ไม่มีแรงจูงใจ ในการแบบ ลดน้ำหนักหรือคุมอาหารหรือศึกษาเรื่องของโภชนาการอ่ะ โอ้โหผมพบว่า แม่งยังมีอะไรให้สอนอีกเยอะมาก คือคนเรามันต้องการความรู้ตลอดเวลาเว้ยต้องการเรื่องของแรงจูงใจต้องการคนที่เป็น leader ในการทำเรื่องนั้นๆน่ะ เรื่องที่แบบอ่ะอย่างเรื่องของ ฟิตเนสเรื่องของโภชนาการเรื่องของการลงทุนเรื่องของการศึกษาเรื่องภาษาอะไรพวกเนี้ย ถามว่ามันมีคนสอนตลอดไหมมันมีตลอดครับแล้วมันมีมาเป็นแบบ กี่สิบกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้อ่ะแต่มันยังคงมีตลอดมนุษย์ต้องการความรู้มนุษย์ต้องการคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ความรู้ตลอดเวลาครับตอนแรกผมไปคิดว่าแบบมันก็มีคนสอนเยอะแล้วอ่ะเราจะมาสอนเรื่องนั้นทำไมซ้ำวะแต่ไม่ใช่ครับพอผมได้ศึกษา ผมได้เอาตัวเองอ่ะ ลองไปนั่งดูซิว่าถ้าวันเนี้ยเราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ เราจะรู้สึกยังไงมันมีตรงไหนที่สามารถ เข้าไปทดแทน ตรงความรู้ที่มันยังไม่มีตรงนั้นได้บ้าง ผมพบว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีอีกหลายๆเรื่องในวงการฟิตเนสที่มันสามารถเอามาย่อยให้มันง่ายให้คนทั่วไปรู้สึกว่าดูแล้วอยากทำไม่ใช่ว่าดูแล้วเข้าใจในครั้งเดียวนึกออกไหมแบบเรื่องการคุมอาหารอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยไอ้เรื่อง calorie deficit เนี่ยมันเป็นกับดักที่ทำให้หลายๆคนน่ะรู้สึกว่าแบบ ไม่ ไม่อยากมาเริ่มต้นลดน้ำหนักเพราะรู้สึกว่า มันยากมันเป็นอะไรที่พอมันมีเรื่องตัวเลขเรื่องเทคนิคนึกออกไหมผมไม่ได้บอกว่าตรงนี้มันไม่ดีนะแต่มันไม่เหมาะสำหรับความรู้เริ่มต้นหรือไม่เหมาะกับความรู้ที่จะเป็นแบบแรงจูงใจให้เขาก้าวใน step ต่อๆไปอย่างเงี้ย คือที่ผมบอกว่าความรู้มันมีให้สอนอีกเยอะมากๆคือมันมีเยอะจริงๆนะเว้ยแบบเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย อาจจะแบบวันหนึ่งเราอาจจะออกกำลังกายแบบเต็มที่เลยนะ 1-3 ชั่วโมงแต่เรื่องของอาหารน่ะเรื่องอาหารนี่มันคือแบบโอ้โหเยอะมากๆแต่เป็นรายละเอียดยิบย่อย วิธีการไดเอทพฤติกรรมการกินเรื่องสารอาหารต่างๆอาหารแบบไหนตอบสนองกับร่างกายยังไงอะไรเงี้ยที่ผมศึกษามาเพิ่มเติมอย่างช่วงเดือนที่ผ่านมาผมก็แบบได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างกับตัวเองก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมุมมองคนทั่วไปที่แบบว่ามาลดน้ำหนักอะแม่งรู้สึกอย่างนี้แม่งเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีอะไรให้แบบสอนอีกเยอะมากๆครับที่ผมรู้สึกว่าพอเราได้มานั่งคิดวิเคราะห์จริงๆอะว่าถ้าเกิดว่าเรา เป็นคนที่แบบศึกษาแบบคนทั่วไปอะไรเงี้ย เราจะ ถ่ายทอดอะไรให้แบบเขามีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น ฮึบ ผมกำลังคิดอยู่เว้ยว่าแบบเอ๊ะผมจะทำแบบโฮมยิมหรือแบบซื้ออุปกรณ์มาเล่นที่บ้านดีไหมเพราะว่าเรื่องหนึ่งนะที่ผมกังวลตั้งแต่ผมทำไดอารี่ แรกๆนะครับก็คือ เวลาที่มาถ่ายที่ยิมเนี่ย ผมก็จะเอาขาตั้งกล้องมาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายคลิปบางทีผมพูดไปให้คำแนะนำไป มันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่มันจะติดคนอื่นมาบ้าง นะ มันก็ผมว่าเกรงใจนะมันเป็นเรื่องของ privacy ในที่สาธารณะผมถามว่าผมรู้ไหมผมรู้นะครับก็พยายามเลี่ยงๆผมพยายามตั้งกล้อง แบบมุมแอบๆไม่เกะกะทางเดินแล้วก็พยายามแบบ ให้กล้องอ่ะมันถ่ายเฉพาะแบบผมอ่ะไม่ได้แบบ ไปจ่อคนอื่นอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ต้องมีแบบติดมาบ้างอะไรมาบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ผม ก็เกรงใจเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าแบบหรือว่า เราจะไปเน้นที่แบบสวนสาธารณะโล่งๆหรือแบบ ที่บ้านไหม หรือถ้าจะมาที่ยิมก็แบบมาช่วงเวลาแบบคนน้อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นแบบยิมแบบ24ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่แบบชาวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยค่อยแบบมาถ่าย ก็กำลังคิดอยู่ครับว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกับเรื่อง ของการออกกำลังกายดีแต่ก็ คิดไปคิดมาก็เฮ้ย เรื่องออกกำลังกายเนี่ยมันก็เรียกว่าไง มีสอนค่อนข้างเยอะนะถ้าพูดถึง ในวงการฟิตเนสแต่เรื่องอาหารเนี่ยผมพบว่าเอ้ย คนยังแบบ ยังน้อยอ่ะยังสอนน้อยนะพูดถึงอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของความเฉพาะหรือแบบว่า motivation ในเรื่องของการกินเนี่ยยังมีพื้นที่ ให้เล่นกับตรงนี้อีกเยอะมากๆคือที่ผมสนใจเรื่องของการมาทำแบบคอนเทนต์เรื่อง โภชนาการเรื่องอาหารอะไรพวกนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ทุกสายอ่ะแม่งต้องทำเหมือนกันหมด จะเป็นสายดูแลสุขภาพจะเป็นสาย ลดน้ำหนักรูปแบบไดเอทต่างๆหรือจะเป็นสายแบบเล่นกล้ามสร้างกล้ามเนื้อลดไขมัน นักวิ่งนักกีฬาอะไรต่างๆอ่ะ โภชนาการพื้นฐานมันไม่หนีกันมากแต่พอมันเป็นแบบเรื่องแบบมาแบบเข้ายิม ยกน้ำหนักเล่นกล้ามอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น target แบบว่าคนเล่นกล้ามเป็นผู้ชายที่อยากมีกล้ามเนื้ออยากแบบรูปร่าง มีความแบบนะกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมากขึ้นผมมองว่า กลุ่มตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างแบบเล็กแล้วก็เป็นกลุ่มที่เฉพาะนะครับเห็นสังเกตไหมคือวงการที่เป็นเพาะกายเนี่ยก็จะเป็นวงการแบบ วงการหนึ่งในรวมๆของฟิตเนสและ Health and Fitness สุขภาพแล้วแบบการออกกำลังกายเรื่องของฟิตเนสอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องอาหารเนี่ย แม่งครอบคลุมนะเว้ยแล้วยิ่งแบบทำแบบเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยซึ่งในอนาคตผมก็ว่า ทางเนี้ยน่าจะเป็น way ที่ผมไปมากขึ้นนะครับเพราะว่า เราอายุมากขึ้นแล้วอ่ะมันก็ต้องมาดูแลเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนว่าแบบ ความเปลี่ยนแปลงหลังอายุ30อ่ะ <laughs> ไปฟังกันดูนะผมว่าหลายๆคนแม่งเป็นเหมือนผมอ่ะ ใครที่ติดตามคอนเทนต์ผมใน YouTube มาตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะช่วงแบบ 7-8 ปีที่แล้วจะรู้เลยว่าคอนเทนต์ช่องผมเนี่ยแม่งเป็นคอนเทนต์อะไรที่แบบ เรียบง่ายอ่ะคือเหมือนกับว่า อธิบายให้เพื่อนฟังเนี่ยภาษาบ้านๆเลยไม่มีศัพท์เทคนิคอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่า ผมเน้นจากการแบบ แชร์จากความรู้และประสบการณ์นะ ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยผมตกใจมากเลยที่แบบว่ามีคนชื่นชอบในยุคนั้นคือแบบเยอะมากๆที่แบบว่าชมผมว่าเฮ้ย คอนเทนต์ผมแม่งเข้าใจง่ายภาษาเรียบง่ายทั้งๆที่ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะพูดไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยคอนเทนต์ผมตอนนั้นนะ เด็กมัธยมอ่ะม.ต้น ก็เข้าใจได้ทักมาแบบเฮ้ยพี่ครับผมดูคอนเทนต์พี่แล้วแบบผมได้ความรู้เรื่องของการลดน้ำหนักเอาไปปรับประยุกต์ใช้อะไรซึ่งผมดีใจมากๆทุกๆครั้งที่แบบคนทักมาขอบคุณแล้วก็ชื่นชมว่าผมสามารถอธิบายให้มันแบบ เป็นเรื่องที่ง่ายเรียบง่ายนะครับคนทั่วไปทำได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เราต้องเอาจุดเด่นตรงนี้แหละมาสานต่อในการเล่าหรือการอธิบายเรื่องต่างๆให้มันดูเรียบง่ายนะครับ พอมันมีความเรียบง่ายอ่ะ คนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้นะครับโดยที่แบบมันไม่ได้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โห แบบมันเป็นเรื่องที่ยากเรื่องที่แบบต้องแบบใช้เวลาแบบทำความเข้าใจเยอะเพราะบางทีอ่ะบางคนแค่รู้สึกว่าแบบเปิดดูแล้วมาเห็นแบบ แป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่จริตเขา มันรู้สึกว่า มันไม่ได้ดูยากเกินไปเขารู้สึกว่า ถ้าวันนั้นเขารู้สึกว่าแบบมันมีกำลังใจในการลดน้ำหนัก ผมถือว่าผมอะ ประสบความสำเร็จกับการสื่อข้อมูลที่ผมสอนออกไปแล้วใครสักคนหนึ่งเอาไปทำตามแล้วมันได้ผลลัพธ์เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้มากๆที่เขาทักมาขอบคุณทักมาบอกว่าผม มีส่วนที่แบบทำให้เขาแบบดูแลตัวเองดีขึ้นนะครับน้องๆหลายๆคนที่ผมเจอที่ยิม จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าผมเริ่มดูช่องพี่เริ่มลดน้ำหนักครั้งแรกจนแบบว่าตอนเนี้ยคือผมมาเห็นอีกทีนึงคือเป็นแบบนักเพาะกายกล้ามใหญ่ซิกแพคแน่นแบบโหแบบตัวใหญ่กว่าผมอีกก็แบบมีเยอะมากๆนะครับทุกๆวันนี้ก็แบบยังเจออยู่ผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วย ผมคิดเอาไว้ว่าหลังจากผมถ่าย Diary Vlog ครบ100 EP เนี่ยก็ ยังคงทำแบบคลิปแบบ สไตล์แบบ กึ่งๆ vlog ผสมไปบ้างนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นการให้ความรู้ที่แบบกระชับมากขึ้นนะเพราะว่าในยุคนี้นะครับยุคที่ข้อมูลมันเยอะเนี่ย การมีข้อมูลที่มันกระชับแล้วก็มีความแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ย มันช่วยให้คนเห็นคลิปเรามากขึ้นนะครับคนดูคลิปยาวก็มีเยอะอย่างคนที่ติดตามไดอารี่ผมตอนนี้หลายๆคนก็แบบดูจนจบเลยนะเฮ้ยผมขอบคุณมากๆผมขอบคุณมากๆที่แบบนั่งดูนั่งใช้เวลากับผมอะนะครับผมดีใจมากๆที่แบบหลายๆคน ชื่นชอบแล้วก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาเยอะมากๆว่าแบบแบบ ดูนะดูตลอดติดตามทุกวันอะไรเงี้ยบางคนเจอผมในแบบชีวิตจริงเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตเจอในยิมเงี้ยก็เข้ามาทักทายกันขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ใช้เวลากับผมแล้วก็เดินทางร่วมกัน มายาวนานพอสมควรนะครับบางคนก็เป็นผู้ติดตามแบบตั้งแต่รุ่นแรกๆนะถึงเวลาก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับให้มันเข้ากับยุคสมัยเนาะ แต่ก็ผมก็อาจจะแบบไปทำคลิปสั้นเพิ่มเติมด้วยนะครับที่เราจะได้แบบเห็นหน้ากันบ่อยมากยิ่งขึ้นนะ โอเค เหลือ cardio คนนี้ โอ้โห ออกมาจากยิมอีกทีนึงคือ ฝนตกถนนเปียกชุ่มฉ่ำเลยครับ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมเวลาแบบ ฝนตก แบบติดต่อกันอย่างเงี้ยคือแบบบรรยากาศมันจะครึ้มๆโอ้โหดูในกล้องนี่คือแบบมืดตึ๊บเลยอะ ผมจะรู้สึกแบบบางทีนะรู้สึกแบบซึมๆรู้สึกเหนื่อยๆผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่มันแบบครึ้มๆอึมๆฝนตกอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีพลังยังไงไม่รู้นะอย่างบ้านผมอย่างเงี้ยต้องแบบต้องมีช่องให้แบบแสงเข้าเยอะๆอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแม้แต่รถยนต์ที่ผมขับเนี่ยคือผมไม่ได้ติดฟิล์มมืดเลยนะชอบแบบว่ามองเห็นชัดๆมีแสงเข้าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรใครสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้บ้างผมไม่เคยหาความรู้เรื่องนี้เลยนะว่า บางทีพอเราแบบเราไม่โดนแสงอ่ะหรือแบบมันเป็นฤดูที่แบบฝนตกหนักๆเงี้ยมืดทุกวันผมจะรู้สึกว่าผม ซึม ไม่ถึงกับแบบเป็นซึมเศร้าหรือแบบ depress หนักๆมากอะไรอย่างนั้นนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยอยากจะทำอะไร <laughs> ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะแต่มันรู้สึกว่าทำให้เราไม่รู้สึกสดชื่นเหมือนวันที่แบบแดดจัด หรือเมฆ โปร่งๆมีแสงส่องอะไรเงี้ยผมชอบเป็นบรรยากาศอย่างนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าร้อนแบบร้อนจัดๆอะไรอย่างนั้นก็ไม่ไหวส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบว่าชอบวันฟ้าโปร่งๆชอบแบบ feel ทะเลอ่ะ feel เที่ยวทะเลประมาณนั้นน่ะนะครับชอบเป็นอย่างนั้นมากกว่าทำให้รู้สึกว่าเป็นคนที่ มี energy กับเวลาที่แบบ มีพื้นที่ที่มันมีแสงอ่ะ ถ้าผมสร้างบ้านของตัวเองผมก็คงแบบทำให้มันแบบสว่างสว่างเข้าไว้อะแต่บางคนก็ผมก็ไม่รู้นะว่าบางคนชอบแบบเป็นพื้นที่มืดๆอย่างเงี้ยแบบชาวเกมเมอร์นึกออกไหมแล้วก็จะมีแบบไฟ ที่เป็นแบบไฟเกมเมอร์ไฟนีออนอะไรสว่างๆงั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าแบบนั้นเขาอยู่กันได้ไงถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่ามันแบบพอมันมืดอ่ะมันอึดอัดมันรู้สึกว่า อยู่ในพื้นที่เล็กๆอ่ะอยู่ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอมันมีแสงมันแบบว้าสดชื่นเว้ย <laughs> เกี่ยวกับธาตุอะไรในร่างกายอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมแบบผมสังเกตตัวเองมาหลายทีแล้ววันไหนที่แบบฝนตกฟ้ามืดๆฝนตกติดต่อกันหลายๆวันเนี่ยผมจะแบบว่าโอ้โหซึมซึมเป็นส้วมเลยครับ ตอนแรกอะที่ผมบอกผมจะทำแบบไดอารี่อะให้มันครบปีหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จครับก็เลยเอา100วันก็ได้100 EP อย่างน้อยผมก็เลยรู้สึกดีนะว่าเฮ้ยพอมันจะใกล้100แล้วมันก็ โอเคอ่ะมันก็แบบดีใจเหมือนกันนะที่อย่างน้อยเราก็แบบได้ทำแบบต่อเนื่องมาเยอะขนาดนี้อย่างน้อยได้แบบบันทึกตัวเอง100วันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างเราใช้ชีวิตยังไงออกกำลังกายยังไงที่แบบว่าเป็น documentary ของผมแบบสั้นๆนะ <laughs> จริงๆก็ไม่สั้นนะแต่ละอันแต่ละคลิปเนี่ยผมก็แบบก็ต้องมี story อะไรมาพูดคุยมีอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆมากมาย นะคลิปหน้าก็ว่าจะแบบ อะไรแบบง่ายๆบ้างทำกับข้าวที่บ้าน ช่วงนี้ก็แบบว่าโอ้ชอบทำอาหารมากขึ้นเยอะเลยครับตั้งแต่แบบศึกษาเรื่องของการทำครัวเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆจากที่แบบ เดิมเนี่ยก็คือแบบไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกก็คือทำอาหารขอให้แบบว่ามันมีอะไรกินวันนั้นก็พอแต่เดี๋ยวนี้ก็แบบว่า เริ่มแบบศึกษาเป็นแนวทางว่าเฮ้ยแบบผมเริ่มแบบกดดูพวกเพจทำอาหารอะไร พวกนี้มากขึ้นนะครับก็พยายามศึกษาอยู่ก็กำลังคิดว่าแบบเฮ้ยคอนเทนต์ในอนาคตเนี่ยเราต้องได้เอาพวกเรื่องอาหารอะไรมาเล่าอีกเยอะนะครับในการคุมอาหารในการไดเอทต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไปทางนั้นนะครับแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายผมก็อาจจะแบบมาทำเป็นแบบว่าออกกำลังกายบ้านๆง่ายๆเนาะก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายอะไรในยิมเยอะเหมือนตอนที่ผมทำไดอารี่และอย่างที่ผมบอกไปว่าผมก็เคารพ เรื่องของ privacy คนอื่นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าถ่ายติดถ่ายใครติดอะไรผมก็ต้องแบบขอโทษด้วยผมแบบไม่ได้ตั้งใจจะไปถ่ายอะไรเขาหรอกครับผมก็อยากถ่ายตัวเองนี่แหละที่ผมกำลังเล่าเรื่องหรือแบบว่ากำลังออกกำลังกายอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คิดไว้ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง แนวทางคอนเทนต์เหมือนกันถ้าจะไปถ่ายอะไรก็แบบว่าขอให้มันเป็นแบบสั้นๆreference เป็นแบบ insert ท่าออกกำลังกายอะไรนิดๆหน่อยๆพออย่าไปตั้งนานหรือว่ารบกวนอะไรคนอื่นมากมายนะครับก็ น่าจะแบบไปทำอุปกรณ์อะไรเล่นที่บ้านอะไรง่ายๆด้วยนะก็กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยจะซื้อไว้เล่นที่บ้านดีไหมว่าแต่ก็กลัวแบบพอซื้อมาแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นก็ไปเล่นยิมเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละช่างมันเถอะครับถ้ามันซื้อมาแล้วมันก็ต้องมีเอาไว้เล่นบ้างแหละ <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไงหลังจบไดอารี่ครบ100 EP ก็ฝากติดตามคอนเทนต์กันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมมาถึงปัจจุบันนี้คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามคนที่ติดตามมานานแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ใช้เวลาดูคลิปของผมแล้วก็ทักมาคุยมาเม้นให้กำลังใจมาคอยดูคลิปที่ผมอัพลงทุกๆวันตลอดนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกัน วันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ